สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญปานระพีนะคะ วันนี้เอิญและทีมงาน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะพาคุณผู้ชมไปประเทศจีนค่ะ ไปดูนวัตกรรมที่นั่นสู่สายตาชาวโลกว่าเป็นอย่างไรนะคะ งานนี้เทคโนโลยีช่วยให้การช้อปปิ้งมีสีสันขึ้นเยอะ ทีมงาน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราเดินทางไปยังเมืองหางโจวประเทศจีน ไปร่วมงาน Taobao Maker Festival สองพันสิบแปด ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สาม ริมทะเลสาบซีหูค่ะ ซึ่งทะเลสาบนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญ แล้วก็สวยงามของเมืองหางโจวเลยนะคะ ปีนี้นะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของเถาเป่า จัดโดยดีไซเนอร์ชาวจีนกว่าพันคน ภายในงานมีการนำเสนอนิทรรศการถึง สองร้อย ราย คัดเลือกเฉพาะนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ดูสร้างสรรค์แปลกใหม่ด้วยแนวคิดที่จะเปลี่ยนคำว่า Made in China ให้กลายเป็น Created in China ค่ะสำหรับเถาเป่านี้เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดของจีน พัฒนาโดยกลุ่ม Alibaba Group เป็นลักษณะ community ที่มีการโต้ตอบกับแพลตฟอร์มได้นะคะ โดยเน้นการนำเสนอเนื้อหาในรูปแบบต่างๆ ซึ่งปีนี้มีการใช้เทคโนโลยีที่ใหม่สุดๆ ก็คือ MR หรือว่า Mixed Reality ค่ะ เถาเป่า MR Buy เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ด้วยความร่วมมือจาก Microsoft ภายใต้คอนเซปต์ What you see is what you get ทำให้การซื้อของสนุกยิ่งขึ้นในโลกเสมือนจริง เมื่อเข้าไปในห้องลูกค้าก็จะเห็นภาพ ทรี ดี โฮโลแกรมของสินค้าต่างๆ แบบ สาม มิตินะคะ และสามารถโต้ตอบกับสินค้าที่เห็นเพื่อเรียกดูข้อมูลได้ผ่าน HoloLens ค่ะ คุณฟันจางกรรมการผู้จัดการใหญ่เถาเป่ากล่าวในงานแถลงข่าวว่าเราลงทุนกับเทคโนโลยีไปมาก และนั่นเป็นสิ่งที่เราทำเสมอมาเพื่อมาช่วยในการนำเสนอสินค้าและโปรโมชั่นให้ตรงใจลูกค้าแต่ละคน ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจสู่ความสำเร็จที่สำคัญของเถาเป่านะคะ ด้านคุณคริสตงประธานเจ้าหน้าที่การตลาด Alibaba กรุ๊ปได้กล่าวเสริมอีกว่า คนส่วนใหญ่ที่ใช้เถาเป่าก็คือคนหลังยุค แปดสิบ หรือว่า เก้าสิบ คนรุ่นนี้เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความชื่นชอบและไลฟ์สไตล์แบบใหม่ค่ะ ซึ่งเรียกเด็กเจเนอเรชันใหม่นี้ว่า เอ ซี จี เอ็น หรือว่า Anime Comic Game Novel โดย maker ที่เป็นคนกลุ่มนี้ก็จะมีพลังสูงและมีส่วนช่วยอย่างมากในการผลักดันเถาเป่า เพราะพวกเขามีความชอบที่ชัดเจน และจะหลงไหลในสิ่งนั้นอย่างจริงจัง จึงได้สร้างสรรค์ผลงานเอาใจคนกลุ่มนี้ได้อย่างตรงใจ เราจึงให้ความสำคัญกับคนกลุ่มนี้มากนั่นเอง ในงาน Taobao Maker Festival ได้จัดเป็นธีมต่างๆ สิบเอ็ด ธีมนะคะ อย่างเช่นโซนสัตว์เลี้ยงแสนรัก โซนอนิเมะ โซนคอนเสิร์ต และยังมีการจัดแฟชั่นโชว์ที่จะแสดงผ่านไลฟ์สดผ่านแอปเถาเป่าอีกด้วยค่ะ ซึ่งในงานก็มีเทคโนโลยี ไอ ที และสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจมากมาย เช่น หุ่นยักษ์ที่ให้คนเข้าไปนั่งข้างในแล้วบังคับตัวหุ่นยนต์ได้ กระถางต้นไม้ที่วิ่งหาแสงให้กับตัวเองน่ารักน่ารัก ไม่ต้องง้อเจ้าของให้ยกไปตากแดดเลยล่ะค่ะ ของเล่นด้วยเทคโนโลยี เอ อาร์ ที่ใช้กล้องส่องแล้วข้อมูลจะขึ้นมา การตกแต่งเค้กที่ละเอียดแบบ สาม มิติ และยังมีการแข่งขัน Battle Robot ด้วยค่ะ เทคโนโลยีที่ไปชมมาจากประเทศจีนยังไม่หมดเท่านี้นะคะ มาติดตามกันได้ในตอนต่อๆไป แต่ว่าตอนนี้มาอัปเดตเรื่องราวในวงการไอทีประเทศไทยกันหน่อยค่ะ ดีป้าแถลงความสำเร็จ Digital Thailand Big Bang สองพันสิบแปด ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี โดยภายในงานแถลงข่าว ดรพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และดรณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้า ได้เผยสถิติยอดผู้เข้าชมงานกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่น คน ทั้งในกรุงเทพและ สี่ ภูมิภาค ตั้งเป้าปีหน้า ไทยจะเป็น chairman ด้านดิจิทัลของอาเซียน ยกระดับงานปีหน้าสู่อาเซียน Connectivity YouTube Kids เปิดให้ดาวน์โหลดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว โดยต้องดาวน์โหลดแอป YouTube Kids มาต่างหาก ซึ่งผู้ปกครองจะสามารถควบคุมเนื้อหา จำกัดเวลาดูได้ การได้ชมงานนิทรรศการหรือว่างานแสดงนวัตกรรมไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศก็ช่วยให้เราได้ความรู้นะคะ และยังสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อีกด้วยค่ะ และยังมีเรื่องราว ไอ ที และทิปดีๆให้ติดตามกันต่อได้ที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ